ครับสวัสดีนะครับ ตามที่ท่าน บอกว่าอยากจะดูนะครับว่า ไปเอาอะไร ใหญ่ยาวมานะครับ ตัวนี้ที่หอบกลับมานะครับด้วยพลัง น้ำเต้าหู้ก็คือ Derya นะครับ MK12 จริงแล้วว่าหลายๆท่านเนี่ยเห็นกระเป๋าเนี่ยพอจะรู้แล้วว่ามันคือ MK12 นะครับ ก็ ตรวจสอบกลับมานะครับ ก็จะมีตัวนี้ ก็คือใบป3ที่เป็นสำเนา ตอนที่2นะครับ ก็คือใบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใบที่ไว้นำปืนกลับนะครับ ก็คือ เอาไว้จะได้รู้ว่าเราไปซื้อปืนเนี่ย ซื้อปืนอะไรมาจากไหน เวลาที่ทุกท่านไปซื้อปืนมาแล้วต้องตรวจสอบนะครับ ระวังว่าร้านอาจจะลืม ตัว Derya MK12 ตัวนี้ที่ได้มานะครับเป็น 16 นิ้ว ความยาวลำกล้อง 16 นิ้วนะครับ ก็ ที่ยังไม่ออกคลิปนะครับ นั่งคิดตั้งนานว่าจะทำยังไงให้มันแตกต่างจากท่านอื่น เพราะว่า MK12 เนี่ยมีรีวิวเยอะนะครับ รีวิวเยอะไปจนถึงปัจจุบันนี้รีวิวตัว 9.5 ไปแล้ว นะครับ วันนี้เรามาดู ว่ามันมีอะไรที่พอที่จะทำได้แตกต่างจาก ท่านอื่นๆได้บ้าง เรา มาดูเรื่องแรกดีกว่านะครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องของแถม ของแถมคือสิ่งที่ควรจะได้นะครับพึงได้พึงมีในของที่เราซื้อเนี่ย ประสบการณ์มันมีอย่างนี้ครับ ก็คือว่าเคยพาน้องนะครับ อันนี้น่าจะเคยเล่าให้ฟังแล้วว่าเคยพาน้องเนี่ยเขาไป ซื้อปืนนะครับ อาวุธปืนสวัสดิการที่เป็นปืนสั้นเป็น Beretta Compact นะครับ ทีนี้ Beretta เนี่ยปกติมันจะมีตัวถ้วย กลมๆนะครับทรงกระบอกเอาไว้ใส่น่าจะเป็นใส่ลูกกระสุน เพื่อไม่ให้ไปขีดข่วนโดนตัวปืนแล้วก็มีกุญแจล็อก นะครับ ในวันนั้นรู้สึกว่าจะไม่ได้แถมตัวนี้มาในกล่องจะมีแค่ปืน ก็เลยเอะใจทักไปนะครับ ทีนี้เราเป็นลูกค้าเราก็ต้องรักษาผลประโยชน์นะครับ นี้เรามาเช็คดูว่าตัวของแถมที่เราควรจะได้เนี่ยมีอะไรบ้าง หนึ่งนะครับ คู่มือ เพื่อเราลืมว่าปืนเราใช้งานไงนะครับ เราก็มีคู่มือไว้เปิดดูว่ามีอะไรให้บ้าง ในคู่มือนะครับ อันนี้ดูจากหลายคลิปมาแล้วนะครับ ก็คือคู่มือก็จะมีประมาณนี้ นะครับ มีผ้า เป็นผ้า เช็ดแว่น เป็นผ้าเช็ดปืนนะครับ หนาๆอันหนึ่ง แล้วก็มีคู่มือการถอดประกอบ มีวิธีการใช้งานโช้คนะครับ เบอร์โช้คแล้วก็วิธีการเอาไปใช้งาน แล้วก็วิธีการถอดประกอบ เหมือนง่ายนะครับ เหมือนง่ายนะดูมันถอดนะ ก็คงจะง่ายนะครับ ใบ วารันตีนะครับ มีลายเซ็นด้วย อันนี้ก็จะมาในถุง ถุงอันนี้เก็บไว้นะครับ แม้จะไม่ได้ใช้ ดูส่วนอื่นซิว่ามีอะไรบ้างอ๋ออันนี้เขายึดกาวมานะครับ ก็แกะได้ จบไปหนึ่งอย่างครับ ไว้ที่อื่นก่อน แล้วก็มีตัว หลอดต่อนะครับ หลอดต่อให้ปืนยาวขึ้น ก็น่าจะช่วยให้ลำกล้องเนี่ยมันยาวขึ้นมาอีก วัดจากขอบตรงนี้นะครับ ก็ยาวขึ้นมาอีก6นิ้ว ถ้าเราไม่ใช้นะครับ เราไปขายก็ได้ หรือไม่ก็ ถ้าไม่อยากขายก็ไปซื้อคอมมานโดนะครับ 8.6 แล้วก็มาต่อตัวนี้ก็จะได้คอมมานโด 14 นิ้ว ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ไม่ขายนะครับ เก็บไว้ ไล่มานะครับ จากทางนี้จะมีช่องไว้ใส่ตัว earplug เป็นยี่ห้อเลยนะครับ earplug ของ Derya แล้วก็ มีช่องนะครับ ช่องเอาไว้เผื่อเราจะถอดตัวโช้ค มันมีช่องไว้ใส่โช้คได้3อัน ก็มีช่องนี้ปิดไว้ เพราะว่าโช้คตัวนี้มันอยู่ ในปืนแล้ว โช้คก็เราก็หยิบขึ้นมาดูก็ได้ครับ ถ้าจะซื้อตัวนี้นะครับ ก็เช็คของแถมให้เรียบร้อย จริงๆร้านไม่ได้โกงเรานะครับ เราก็ดูเพื่อความละเอียดเรียบร้อย เพราะว่าเวลาที่เขาดำเนินการ เรื่องเอกสารอยู่เนี่ย มันอาจจะ ใช้เวลาสักพักหนึ่ง เราก็ดูไอ้นี่ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็น เบอร์ 5 นะครับ เป็น cylinder โช้ค ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง อันนี้เป็นโช้คเบอร์ 1 นะครับ เป็น full โช้ค แสดงว่าตัวที่อยู่ในปืนเนี่ยเป็นโช้คเบอร์ 3 เพราะว่าเขามีเบอร์ 5 กับเบอร์ 1 วางไว้ ตัวนี้ก็จะแถมโช้คมา 3 ตัวก็คือเบอร์ 1 เบอร์ 3 เบอร์ 5 แล้วก็มีตัวนี้ <coughs> ตัวนี้เป็นที่ติดศูนย์เอียงนะครับ เกาะเข้าไปกับตัวที่ยึดของปืน เป็นตัวที่ไว้สำหรับดึงขึ้นลำนะครับ เสียบไว้ตรงนี้ แล้วก็มี ประแจนี้ก็ไขนะครับ ด้านในของมัน แล้วก็มีตัวไขโช้คดูแถวล่างนะครับ แถวล่างก็มีประแจ หกเหลี่ยมให้ 1 อัน มีสายสะพาย เป็นสายสะพายที่ ปัก Derya ไว้นะครับ แล้วก็มีหูหิ้ว หูหิ้วก็คือเป็นศูนย์เล็งแบบปืน M16 เป็น พลาสติกนะครับ ก็มีรูข้างหลังคล้ายๆกัน คล้ายๆกับตรงนี้นะครับ แต่ว่า ข้อดีน่าจะหิ้วได้ แล้วก็กริปด้านล่างนะครับ ถ้าต้องการความแปลกใหม่ก็ติดข้างบนก็ได้นะครับ ลองติดข้างบนดูเผื่อเราถือข้างบน แล้วยิงแบบแลมโบ้ ต่อมานะครับ ก็มีแมกกาซีนให้2อัน นะครับ ถ้าเป็นทิกกิต น่าจะมีมาให้ 3 อันนะครับ ก็คือมีแม็ก2นัดให้อันหนึ่ง แล้วก็แม็ก5นัด แล้วก็แม็ก10นัด นะครับ ทีนี้พวกอย่างแม็กเนี่ยเขาก็คง ยังไงก็ต้องมีแถมให้อยู่แล้ว ก็มีน้ำหนักพอสมควรนะครับถามว่าใส่ลูกยากไหม ก็พอได้นะครับ ก็จะมีลักษณะของการ น่าจะ ลดเรื่องของแรงสปริงนะครับด้วยการใส่ลูกเข้าไปก่อน เพื่อค้างลูกให้สปริงมันล้าลงก็ได้ ทีนี้ถ้าไม่ทำอย่างนั้นก็คิดว่าไม่เป็นไรนะครับไม่ส่งผลอะไรเท่าไหร่ ตัวปืนนะครับก็มีตัวกั้นนะครับตัวกั้นตัวนี้เวลาไปแข่งเขาเรียกว่าโฮสเตสหรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจ ใส่ ข้อดีของมันนะครับสำหรับพูดถึงว่าตัวเรื่องของโบกับตัว อันนี้นะครับ ตัวขึ้นลำเนี่ยนะครับที่เสียบอยู่กับโบเนี่ย ข้อดีของตัวนี้ก็จะดีอย่างตรงที่ว่าเราสามารถเสียบได้ทั้งสองข้างคือเสียบ ข้างซ้ายก็ได้นะครับหรือว่าจะ เสียบข้างขวาก็ได้ก็เอาสลักตรงแป้นที่มันบุ๋มลงไปเนี่ยหันลงแล้วก็ เสียบเข้าไป กด ดังนั้นมันขึ้นลำได้สองทางนะครับแล้วแต่ความถนัดของคนเลยเราจะ ขึ้นลำด้านนี้ก็ได้ นะครับหรือว่าจะขึ้นลำอีกด้านหนึ่งก็ได้ดังนั้นคนที่ถนัดซ้ายถนัดขวาก็สามารถ ใช้ปืนอันนี้ได้นะครับด้วยแบบว่าไม่ต้องซื้อปืนกระบอกใหม่ได้เลยแต่คนที่ถนัดคนละข้างกันมาใช้อาจจะมีปัญหาเรื่องการปลดแม็กเดย่านะครับแล้วก็ผ่านตามมาตรฐาน ไม่รู้มาตรฐานอะไรนะครับแต่ผ่านแล้วศูนย์หน้านะครับศูนย์หน้าศูนย์หลังก็ ง่ายๆมันพับได้นะครับ ก็พับปุ๊บขึ้นมา ในการเล็งก็ ดูลักษณะของศูนย์ก่อนนะครับยังไม่แน่ใจ ก็ ใช้น่าจะใช้ขีดตรงนี้นะครับบากตรงนี้ นะครับเล็งเข้าไปให้มัน ให้ขีดหน้าเนี่ยมันเสมอเข้ามาอยู่ใน ร่องตรงนี้ เราก็ทำการยิงหรือเราอาจจะปรับก็ได้นะครับ มีรู ลักษณะแบบนี้ ข้างบนก็จะเป็นราง พิคาทินี่มีรางตรงกลางนะครับข้างหน้าแล้วก็ด้านล่างมีขอนะครับมาให้สำหรับการยึด ตัวสายสะพายนะครับหรือว่าจะใช้สายสะพายยึดตรงนี้ก็ได้พันท้ายปรับ เข้าออกได้แล้วก็รองคางนะครับรองแก้มก็สูงต่ำปรับได้นะครับ ไอ้อย่างเงี้ยมันมีไว้แล้วมันจะติดยังไงนะครับการติดตั้งมันติดยังไง การติดตั้งเนี่ยก็ ไอ้เนี่ยมันน่าจะใช้ใส่ศูนย์ด้านหน้าด้านหลังนะครับ ก็แปลว่าเราอาจจะ ใช้กับดอทก็ได้นะครับ ถ้าเรามีดอทเราก็ใช้กับดอท ยัง เดี๋ยวจะลองไขดูก่อน คือที่มันมีให้มาเนี่ยมันไขไม่ได้นะครับ เพราะว่ามีแค่ประแจกับหกเหลี่ยม แต่ว่าตัว interface ตรงนี้นะครับมันเป็นสกรูสี่แฉก ก็ไขออกมาก่อน คราวนี้เราต้องไขหรือเปล่าไม่รู้นะครับเพราะว่ายังไม่เคยมีท่านใดรีวิวการใช้ตรงนี้ เราก็คงไม่ควรจะติดตรงนี้นะครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นที่คัดปอก นะครับไปติดก็ ไม่ดีแน่ เป็น งั้นก็ต้องไขศูนย์หลังออกนะครับหรือว่าอาจจะเอาศูนย์หลังออกก่อนถ้าเราจะติดนะครับหรือว่า เข้าทางนี้แล้วกัน นะครับ พอติดได้ก็ ทุลักทุเลฮะ ประมาณนี้นะครับ ถามว่าติดตรงนี้ไว้เพื่ออะไรก็ติดตรงนี้ไว้เพื่อเอาดอทเนี่ยมาใส่มันจะได้มีรางยึดนะครับสมมุติว่าในกรณีที่เรายิง นะครับแนวปกติ และต้องการที่จะพลิกมุมนะครับหลบมุมยิงก็ วางในลักษณะนี้ก็จะมีอุปกรณ์ เสริมนะครับ มีรางพิคาทินี่แบบเอียงมาให้ มีของอะไรมาให้เล่นเราต้องลองเล่นดูนะครับ มี2อันก็คิดว่าไม่ควรจะติดอย่างนี้นะครับ มันจะไปกันใหญ่ เอาออกนะครับ ต่อมา จะเล่นอะไรต่อนะครับ มาดูคอมนะครับเดี๋ยว ลองถอดโช้คเปลี่ยนโช้คให้ดูนะครับ นะครับเดี๋ยวจะเร่ง speed ให้นะครับตอนไขเกลียวเพราะเกลียวมันยาวมากต่อมานะครับตรง คอมนะครับคอมเนี่ยถอดยากมากก็เลยลองเอาเครื่องมือที่เขามีให้นะครับมาถอดก็คือตัวนี้ นะครับก็หาจุดอยู่ว่ามันจะทำยังไงดีให้มันไขได้ ลองอันนี้ดู นะครับ ใส่เข้าไปในรูแล้วก็หมุนนะครับ <laughs> ไม่ได้ ไม่เกิดอะไรก็เลยหันอีกด้านหนึ่งนะครับ หันไปหันมาก็ ไม่เจอนะครับไม่เจอมุมที่มันจะไขได้ ก็เลยเอาหมุนก็หมุนนี่แหละใช้มือหมุนนะครับก็หมุนจนมันออกจนได้ อันนี้ก็เกลียวยาวอีกนะครับ ตัวนี้ก็ไม่เชิงว่าเป็นคอมนะครับมันเป็นตัวที่เอาไว้ค้ำกับแม่กุญแจเพื่อเวลาที่ จะยิงเปิดประตูนะครับ ก็เอาเนี่ยไปเกี่ยวกับตัวแม่กุญแจ แล้วก็ยิงเปิดได้ ฉะนั้นเท่ากับว่าตรงนี้มันมีทั้งเกลียวนอกแล้วก็เกลียวใน อ่ะ ลองเอาที่มันแถมให้มานะครับแสดงว่าที่มันแถมให้มาเนี่ยมันต้องมีใช้ได้ไม่ใช่ว่าใช้ไม่ได้เลยสักอันนะครับ นี้ใส่ไม่ได้นะครับติดโชค อันนี้มีโชคอยู่ในลำกล้องนะครับเป็นเบอร์ 3นะครับก็ใช้ตัวนี้ไข ตัวนี้นะครับแล้วก็แหย่เข้าไป หมุนออก หมุนให้มัน คลายขึ้นมาสัก นิดหนึ่งก็ใช้มือหมุนได้แล้วนะครับไม่จำเป็นต้องใช้ตัวประแจนั้นตลอด ทีนี้เมื่อปืนเรามันมีโชคแล้วเนี่ยเราก็ควรจะต้องใช้โชคยิงเพราะไม่งั้นตรงที่มันเป็นเกลียวด้านหน้าเนี่ยนะครับ มันเป็นเกลียวด้านในเนี่ย ไอ้พวก ลูกตะกั่วที่มันออกจากปากลำกล้องไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะไป พอกอยู่ที่ตัวเกลียว ก็ต่อไปก็อาจจะส่งผลก็ได้อ่ะสมมติว่าอันนี้16นิ้วนะครับ เราก็เสียบตัว ลำกล้องเนี่ยนะครับ ลำกล้องเสริมที่ให้มาเนี่ย ต่อเข้าไป นี่ถ้าใส่ muzzle brake จะน่าเกลียดไปว่า ใส่ไม่ได้นะครับ ติดระยะ ไม่ได้ เพราะถ้าใส่ได้แล้วมันไปอยู่ตรงนี้มันคงจะน่าเกลียดมากนะครับ เสียดายตรงรอต่อนะครับไม่มีเกลียวถ้ามีเกลียวก็ เอาเจ้านี้ใส่เข้ามาอีกหนึ่ง step นะครับ ก็ขันโชคเข้าไป นะครับ ทีนี้ เดี๋ยวเอาออกนะครับไม่ใช้เราก็ใส่เบอร์3คืนไปดีกว่า อันนี้เบอร์1อ่ะเบอร์3ใส่อยู่แล้ว โชคเนี่ยนะครับ ต้องบอกไว้อย่างว่า นอกจากโชคเนี่ยจะทำให้กลุ่มกระสุนเนี่ย มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น โชคนะครับ ต้องใส่ให้ถูกด้วยนะครับ ถ้าจะไปใส่อย่างนี้นะครับ ถูกต้องครับมันมีเกลียวแล้วมันใส่เกลียวได้ แต่อย่าไปใส่อย่างนี้นะครับ ถ้าใส่มาจากบ้านลงไปที่สนามนี่ เรียบร้อยเลยนะครับ ไม่เอาอย่างนี้นะครับ เวลาใส่โช้คนะครับเอาด้านที่ไม่มีเกลียวเนี่ยใส่เข้าไปก่อนเดี๋ยวตรงที่มีเกลียวรับมันจะไปหมุนมันเองได้ นะครับ อันนี้ด้วยความปรารถนาดีจริงๆนะครับใส่ด้านนี้นะครับ แล้วค่อยเอาตัว ประแจนะครับขันเข้าไป นี่คือเรื่องของโช้คนะครับ ส่วนอื่นๆในนี้ในของแถมก็เล่นมาเกือบหมดแล้วอ่ะเหลืออีกหนึ่งอย่างนะครับยังไม่ได้เล่นก็คือไอตัว ด้ามถือ M16 นะครับ อ๋อแล้วก็มีกิฟต์ด้วยเดี๋ยวเล่นให้หมดเลยเอานี้ออกก่อนปุ๊บ ใส่โช้คคืนนะครับ ปึ๊บ นี่เก็บไว้ ของแถมนะครับเผื่อขาย แล้วก็ใส่ muzzle brake ลงไป ยังไม่รู้เลยนะครับว่าประแจที่ให้มาเนี่ยให้มาทำอะไร ประแจหกเหลี่ยมนะยังไม่เจอที่ที่จะไข ปุ๊บอ่ะคราวนี้ลองมาใส่ตัวหูหิ้วฮะหูหิ้วแบบ M16 ถ้าใส่หูหิ้วก็คือต้องถอดศูนย์หลังออก เราจะใส่พร้อมกันทั้งหมดแบบนี้ไม่ได้นะครับ โอ้ ดันออกด้านหลัง หรือว่าจะดันไปด้านหน้าก็ได้ครับถ้าอยากใช้หลายอันใช้อันนี้อันใช้อันนี้อันหรือเอานี้มาอันอันนี้อัน จะไปทำอย่างนั้นนะครับ เอาด้านนี้ ไม่น่าใช่ เป็นน็อตที่มันออกได้เป็นน็อตตัวเมียไว้รับนะครับนั้นก็ เอานิ้วประคองไว้ด้วยเพื่อมันหลุด ปึ๊บ เสร็จแล้วก็ ลูดใส่เข้าไป เอาแล้วเนี่ยนะครับ ขี้เกียจดันละ มัน แน่นนะ ถ้าทรงออกมาจะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็คือว่าเรา ใช้ รูเล็งข้างหลังนะครับ รูเล็งข้างหลังเนี้ย หรือว่าเราจะใช้แบบ แบบนี้ก็ได้นะครับ มันก็จะได้ศูนย์เหมือนเดิม ลักษณะศูนย์เป็นเหมือนเดิมนะครับ ศูนย์แบบเดียวกันเนี้ย หรือว่าเราจะ เด้งกลับมาให้มันเป็นแบบ อันนี้ก็ได้ นะครับ แล้วเล็งทาบไปกับ ไอตัวขีดข้างหน้านะครับ ตรงเนี้ย ขีดข้างหน้านะครับ ขี้เกียจดันเข้าไปแล้วนะครับ เอาออกก่อน ค่อนข้างจะเข้าใจนะครับว่าทำไมเขาไม่ใส่กันว่ามันใส่ยากนะครับ เหมือนกับว่าพลาสติกมัน พื้นผิวสัมผัสมัน ไม่ไปด้วยกันกับเหล็ก หรือจะประยุกต์ใช้ด้านล่างก็ได้นะครับ สมมติว่า เราเป็นสายประยุกต์นะ อย่างนี้จับอย่างนี้นะครับยิง ไม่น่าจะโอเค เก็บไว้นะครับ ขายคืนก่อน ต่อมานะครับ กิฟมือเนี่ยนะครับ ก็ แล้วแต่นะครับ บางท่านเอามาติดตรงนี้ หรือ ทางนี้ก็ได้นะครับ เพื่อเป็นการเอามาจับดันเข้ามาหาตัว ลองติดให้ดูนะครับ ไหนๆก็ลองเล่นของแถมแล้ว เล่นให้หมดทุกชิ้น ใส่แล้วนะ เอาเป็นว่าใส่ได้นะครับ แต่ว่าเนื่องจาก ความยากของมันก็ ไว้ก่อนแล้วกันนะ มันก็ต้องดันพอสมควร นี่ด้านอื่นๆเป็นแบบนี้หรือเปล่าไม่ทราบนะครับ แต่ว่าอันเนี้ย มันตั้งแต่ตัวนี้แล้วนะครับ Master Brake เนี่ยก็ เอาออกมายากพอสมควร ปึ๊บ ของเล่นก็น่าจะเล่นให้ดูหมดแล้วนะครับ ที่มันแถมมาข้างในเนี้ย ก็ไม่มีอะไร อาจจะใส่ได้ไม่สุดนะครับ เพราะว่าถ้าสุดนี้ก็คงจะต้อง นานพอสมควร ปึ๊บ มีอะไรอีก อันนี้มาจากไหน ไม่มีแล้วนะครับ แมกกาซีนก็ไม่ต้องเล่นอะไร ก็มีแค่ใส่เข้าไป ปึ๊บ แล้วก็ปลดออก เรียบร้อยหนึ่งอัน อันนี้ใส่ นะครับ ให้มันแป๊ก แล้วก็กดปุ๊บ หมดแล้ว มีอะไรยังไม่ได้เล่นมั่ง น่าจะหมดแล้วนะครับ ยังไม่ทันไปไหนเลยนะครับ เย็นแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ ของใหญ่นะครับที่มาด้วยพลังน้ำเต้าหู้ก็มีเท่านี้ นะครับ หวังว่าน่าจะแตกต่างกับท่านอื่นแล้วนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมในส่วนที่ อาจจะยังไม่มีใน หลายๆการรีวิวตัว Derya MK12